หน้าจังแบ้นี่พ่อนี่ สิเป็นนางเอกหน้าจังแบ้เนี่ย
เอา หน้าจังแบ้นี่บ่
หน้าจังแบ้นี่สิเป็นนางเอกนะ
ก็จังแบ้นี่แหละ มันพาพ่อดังได้เด้นี่ <laughs> เนาะพี่น้อง
หน้าจังแบ้นี่ละสิพาพ่อดัง หน้าจังแบ้นี่ละสิพาพ่อรวย เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใดบอสโจ วาจาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กน้อยผู้หนึ่งที่เคยนอนอยู่ข้างคอกงัว เด็กตาดำๆ หอบวุฒิ ม.3 จบ กศน. เมื่อวานนี่ก็ได้รับรางวัล รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดปี 2566 สองรางวัล รางวัลประเภทสาขาศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลหนึ่ง รางวัลที่สอง ลูกทุ่งขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน รางวัลที่สอง ป๊าด เป็น บ่น่า บ่คาดฝัน บ่คิดบ่คาดฝันว่าอีหล่าน้อย เด็กน้อยอายุ 16 17 ปี เด็กน้อยผู้ที่นอนอยู่ข้างคอกงัว จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ สิมีวันนี้ได้ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ลูกสาวพ่อใหญ่โจ ลูกสาวแม่หน่อย อายุ 16 ปี หน้าจังแบ้นี่ล่ะสิพาพ่อดัง หน้าจังแบ้นี่ล่ะสิพาพ่อรวย วาจานี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างแฮง ขนลุกยาบเลยพี่น้องเอ้ย ขนลุก มื้อวานจากที่เบิ่งไลฟ์สดทางคมชัดลึก เบิ่งไลฟ์สดไปขายของไป ขายตำบักหุ่งปิ้งไก่ไป พอได้ยินเสียงประกาศรางวัลแรก โอ้ย ดีใจแบบอย่างแฮง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รับรางวัลหมอลำลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน เป็นตาพี่น้องฮักแพงอยู่ดอกพี่น้อง ตาหลูโตนสาเด็กน้อย อายุ 16 17 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ถือว่าไวแฮง ที่เข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็คันบ่มีบอสโจ คันบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่มีมื้อนี้ และก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนเพลง ที่ให้ความเมตตา ที่ให้ความเชียร์สนับสนุน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใช้เวลาเพียงแค่ 6-7 เดือนนะคะ จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ ได้บ้าน ได้รถแล้ว เก่งแฮง เก่งขนาด ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานาจากมื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ผ่านดราม่าหลายๆ อย่าง น้ำตาอีหล่าน้อย ผ่านมรสุม เยอะแยะมากมายจนกระทั่งได้มาฮอดมื้อนี้ ดีใจกับลูกสาวค่ะ ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับลูกกับแม่หน่อย นะคะ แล้วก็ขอให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นมา ภายภาคหน้าแล้วก็ขอให้รางวัลอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ขอให้ รับรางวัล ประสบความสำเร็จ กับหน้าที่การงานต่อไป แล้วก็มอบ รอยยิ้มแฟน รอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ความม่วนซื่นให้กับพี่น้อง FC แฟนคลับ ด้านหน้าเวทีต่อๆไปและก็ทั่วโลก ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปฟัง ไปเบิงค่ะ ไปเบิงคลิป ที่ได้รับผลประกาศรางวัล2รางวัลพี่น้อง ไปเบิงแล้วก็ไปลุ้นกันค่ะ ว่าวินาทีนั้น ที่ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลเป็นจังไดไปเบิงค่ะ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ประเภทยอดเยี่ยม สาขารางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้
ค่ะ
ได้แก่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะครับคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ครับ
สาวน้อยอนาคตไกลคนนี้นะคะ
เป็นเกียรติมาก
คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ
ๆครับผม
ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งพัฒนดลค่ะ และคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะ และขอขอบคุณคุณคะแนนนัจนันท์ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ของเรา
และสำหรับนะฮะคนที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะครับ ประเภทขวัญใจมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องเลยครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เย้นี่
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่อายุเพียงแค่
ถูกต้อง
16 ปีเท่านั้นเอง
16ปีเท่านั้นถูกต้องนะฮะบอกเลยครับว่าการคัดสรรเนี่ยเธอใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
6 เดือน ในการเดินเส้นทางหมอลำสุดท้ายเนี่ยครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงอย่างพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัลในส่วนของสาขาขวัญใจมหาชนประเภทหมอลำ
ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม น่ารักมากเลยครับ เชิญท่านผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะ เดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยๆเนี่ยความสามารถเยอะมาก นะฮะ
เด็กตาดำดำก็วุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก